สวัสดีครับแจ็คแฟนฉันนะครับผม การที่เรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะไม่ทำให้เขาเสียใจนะครับแล้วก็จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เพื่อเขาเพื่อคนที่เรารักอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนหรือว่าเรื่องแม่พ่อหรือว่าพี่น้องครอบครัว คำว่ารักของผมคือการที่เข้าใจกันนะครับ ส่วนตัวแจ็คนะแจ็คไม่รักเพราะหน้าตาครับแหมอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมครับ <laughs> ก็จริงนะครับเพราะว่า คือจริงๆ การรักใครสักคนมันต้อง ดูที่นิสัยกับดูที่การเข้าใจกันนะฮะว่าเรา เข้ากันได้ไหมแล้วก็เราจะมีปัญหากันไหมอะไรเงี้ยครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนหรือแฟนอะไรเงี้ยมันต้องรู้ใจกันจริงๆอะฮะเพราะถึงจะอยู่กันได้อะไรเงี้ยครับ ถ้าผมจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องดูให้นานครับแล้วก็ จะไม่ทำให้เขาเสียใจด้วย เคย อกหักบ้างครับผมเคยอกหักแล้วแบบว่ารักเขาแบบผิดวิธีฮะรักแบบหลงรักแบบซื้อของให้รักแบบเอาใจทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เลยจริงๆแล้วหลักความเป็นจริงการรักกันไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้ของหรือ เอาใจมากเกินไปอะไรเงี้ยมันต้องรู้ limit ของตัวเองอะไรเงี้ยครับผมก็เคยหลงแบบ โดนผู้หญิงหลอกมาเหมือนกันเพราะว่าดูจากหุ่นแล้วผมก็น่าจะโดนหลอกแล้วครับ <laughs> ก็ทำให้ เจ็บอยู่ในใจนะฮะความรักก็เคยพูดออกมาจากปากว่าแม่ความรักนี่ทำให้คนตาบอดจริงๆ ก็เคยเกิดขึ้นกับผมครับผม คงเปลี่ยนแน่ๆแหละครับเพราะว่า หนึ่งผมรู้สึกว่าการที่เราตาบอดอะหรือว่าเราเห็นใครตาบอดเนี่ยเราจะรู้สึกสงสารเขามากอะไรเงี้ย มุมมองความรักถ้าผมตาบอดผมก็จะขอแบบอยู่คนเดียวดีกว่าครับผมสรุปเลย ผมก็จะรู้สึก สงสารพี่เขาแล้วก็รู้สึกแบบ ท้ออะไรเงี้ยครับแต่ผิดกันกับพี่เขาพี่เขาไม่รู้สึกท้อเขารู้สึกมีแรงสู้ต่อไปอะไรเงี้ยครับผม ส่วนตัวผมนะผมรักด้วยใจครับเพราะว่าการที่รักกันด้วยตาเนี่ยมันเหมือนเป็นการมองแค่รูปลักษณ์ภายนอก หน้าตาอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เจ๋งอะครับมันต้องรักกันด้วยใจแล้วก็เข้าใจกันอะไรเงี้ยดีที่สุดเวลาทะเลาะกันจะได้ไม่มีปัญหาครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ใจบอดเพราะว่า ใจบางทีเนี่ยถ้าสมมุติว่า ทำที่ไม่บริสุทธิ์หรือว่าทำที่มันดูแย่มากหรืออะไรเงี้ยมันก็สู้มันก็ไม่เท่ากับสู้คนที่เขาตาบอดแล้วทำจิตใจให้ดีขึ้นแล้วก็ทำอะไรที่มันดีแล้วก็สร้างสรรค์อะไรเงี้ยผมคิดว่า ใจบอดดูแย่กว่า มานะมาเยอะเลยแล้วก็มาดูกันนะครับคอนเสิร์ตสนามเด็กเล่นนะครับผมเพราะว่า เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นการกุศลนะครับผมช่วยเหลือพี่พิการทางด้านตาบอดนะครับ ยังไงก็อยากให้มาร่วม สนุกกันนะครับ แล้วเจอกันวันนั้นผมอาจจะไปด้วย
ร่วมหลับตาแล้วใช้ใจสื่อสาร เพื่อโลกใหม่ที่สว่างสดใส Love for the Blind Concert เสาร์ที่ 10 กันยา และบ่าย 2 โมงตรง ณ หอประชุมธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ บัตรราคา 650 บาท และ 450 บาท จองบัตรได้ที่ร้านน้องท่าพระจันทร์ ดีเจสยาม และ facebook.com/สนามเด็กเล่น .group หรือโทร 086 685 5366 แล้วความรักจะไม่ทำให้คุณตาบอดอีกต่อไป